ครับสวัสดีครับโอ้น้ำยกคนละแพ็คละแพ็คละแพ็คเลยเนาะ
โอ้พี่น้องให้มารอตรงนี้ก่อนพี่น้องกวาดขยะมาจากโน่น
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม
เดี๋ยวดิไหนอะของ
ฮะ
เมื่อคืนเอาไปป๋องหนึ่ง
เมื่อวานพี่ตึงก็เอาไปไหวสองป่องแล้วเนี่ย
เออเมื่อคืนเอาไปกระป๋องหนึ่ง
อ๋อเมื่อคืนก็เอาไปถวายใช่ไหมครับผม
ใช่นี่เอาไปถวาย
อ๋อเอาไปถวายให้หลวงตา
เดี๋ยวน้องสาวโดดก่อนนะลูกนะ
ครับได้ครับอ๋อ
ไม่ได้ส่งที่ขายที่ตลาดแล้วพี่
อ๋อ
ส่ง
ก็เห็นพี่น้องบอกว่าไปตลาดด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อไปส่งตลาดเหรอคุณแม่
ใช่อ่ะ
นึกว่าส่งทั่วประเทศ
ไม่
ของแม่ของพี่น้องนะครับเนาะก็เอาน้ำมาถวายหลวงตา บุญชื่นนะครับเนาะ เยอะมากเลยครับผม น้ำ กี่คนครับเนี่ย
โอ้เยอะเลย
ฮะ
หลายคนค่ะ10 กว่าคนค่ะ
วันนี้หยุดก่อนได้ไหมงานเนี่ยหยุด
ทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วอ๋อ ทำตั้งแต่กี่โมงนะพี่ครับ ตีสามอ๋ออันนี้ทำเสร็จแล้วก็พักใช่ไหม อ๋อรอถวายหลวงตาก่อน ครับนี่นั่งพระเพียบอย่างดีเลยครับอนุโมทนาสาธุนะครับเนาะ ท่านครับผมอันนี้ก็บ้านพี่น้องนะครับเนาะญาติ ดูนะครับพี่น้องโปรยดอกไม้ยาวเลยครับหน้าบ้านพี่น้องนะครับนี่ หน้าบ้านพี่สาว ครับสวัสดีแล้วสวัสดีแล้วสวัสดีนะครับคุณแม่อีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีนะครับ ครับผม <laughs> พี่น้องมานี่เลย <laughs> ครับผม ครับ
ไม่ต้องค่ะ
วางไว้
ยกน้ำแม่ยกน้ำ
แก้วน้ำนะครับเนาะ
แม่ปวดขา
บ้านคนกวาดขยะเนี่ย
ครับ
บ้านคนกวาดขยะ
ครับผมนะ
พี่ชายค่ะตัวที่ดำตึ๊ดเลย
แมนมัดเลยญาติมัดเลยทั้ง
ยกน้ำครับจับน้ำด้วย
จับเอานะครับเนาะพี่ก็ช่วยได้พี่ก็ช่วยได้จับเชิญกันนะมีหลายอัน
จับด้วยครับจับด้วย
เอามาจับกันเลยมาจับกันเลยจับ
จับด้วยจับด้วยจับ
จับตะนอนด้วย
จับน้ำด้วย วางบนเลยวางบนเลย วางซ้อนเลย
พี่น้องมาทางหลังพี่น้องมาหลัง
เอาหลายเคาะ เยอะๆค่ะ
นี่ทางเข้าวัดวังไผ่นะครับเนาะ
ทางเขาต้องไปครับ
ญาติธรรมสาธุชนชาวจังหวัดชุมพรเยอะมากครับคุณตามีความรู้สึกยังไงบ้างครับคุณตาครับ
ครับดีใจมากครับที่ได้เจอกับพระ
อ๋
เมียอาวุโสแบบนี้ครับ
อดีใจมากเนาะครับที่ได้เจอพระ
ครับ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  ได้เป็นบุญเป็นบุญกุศลได้ด้วยครับ
อ๋อครับสาธุด้วยครับครับคุณตาครับสาธุบุญกุศลด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับครับ
ในญาติธรรมก็มารออย่าลืมจับนะครับจับของเวลาหลวงตามาอย่าเอามือออกนะจนกว่าหลวงตาเคาะให้นะครับเนาะ จับเหมือนเราประเคนของแหละแต่มันยกไม่ได้เราก็ต้องจับประเคนนะครับเนาะ อนุโมทนาสาธุครับผมครับอนุโมทนาสาธุครับญาติธรรมชาวจังหวัดชุมพรเยอะมากเลยครับมารอ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับคุณยายครับ
ใจค่ะ
ดีใจมากเลย <laughs> ครับผม อนุโมทนาสาธุด้วยครับผม ครับ พี่น้องชาวชุมพร อย่าเอาปัจจัยใส่ในถุงถวายหลวงตานะครับ หลวงตามายกของประเคนเลยนะครับนะอย่าพนมมืออย่างเดียวเด้อ ครับผม ครับอนุโมทนาสาธุครับขอบคุณครับนะ ผ่านตรงสำนักงานเกษตรอำเภอ จังหวัดชุมพรนะครับเนาะสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ไม่มีอะไรถวายก็พนมมือสาธุได้นะครับเนาะอนุโมทนาสาธุนะครับ ครับทุกท่านนะครับ อย่าลืมยกประเคนนะครับเนาะหลวงตามาก็ยกรอเลยนะหลวงตามาใกล้ยกรอนะครับ อนุโมทนาสาธุอย่าใส่เงินถวายหลวงตานะครับ ครับผม หลวงตามาต้องยกรอเลยนะ เหลือไม่กี่เมตรต้องยกน้ำยกสิ่งของที่เราจะประเคนถวายรอเลยนะครับ อันไหนยกไม่ได้ก็อย่าลืมจับประเคนถวายนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะอย่ายืนข้างหลังกันนะเพราะว่า นะครับ นะอย่าลืมยกของประเคนถวายหลวงตานะครับ ครับ ครับ ซ้อนกันได้แต่อย่าเยอะพยายามแบบว่าให้หลวงตาท่าน เขาให้ได้เนาะนี้ญาติธรรมชาวจังหวัดชุมพรก็เยอะมากเลยครับ ออกมานมัสการหลวงตามากราบหลวงตานะครับ เยอะมากครับอันนี้โรงพยาบาล ธนบุรีชุมพรนะครับเนาะอนุโมทนาสาธุครับ ท่านนะครับผม
ยกเกเลยใช่ไหม
ครับเราต้องยก
คันนี้
ครับ ครับสาธุครับ อย่าถวายปัจจัยให้หลวงตาเด้อหลวงตามาพยายามยกนะครับยกประเคนเลยนะครับ ครับ สาธุครับ หลวงตามาต้องยกรอเลยนะครับหลวงตามาใกล้ๆเนี่ยประมาณสัก 4-5 เมตรเนี่ยต้องยกรอเลยครับเนาะสิ่งของที่จะถวายนะครับอนุโมทนาสาธุครับผม เนาะ ถ้าหลวงตาไม่เหยียบนะครับพับเลยครับผม ครับครับญาติธรรมมารอเยอะมากเลยครับเนาะ ชาวจังหวัดชุมพรนะครับเนาะอนุโมทนาสาธุครับญาติธรรมทาง
ทำบุญด้วยได้ไหมคะ
เจ้า นะครับผม
เอาเงินทำบุญด้วย
ญาติธรรม ทุกท่านเยอะมากเลยครับผมนะชาวจังหวัดชุมพรนะครับวันนี้ก็มารอกราบนมัสการหลวงตาบุญชื่นนะครับปัญญาวุฑโฑนะครับ เยอะมากเลยครับผมเนาะ ครับผม คุณตามีความรู้สึกยังไงครับผม
อะไรนะ
มีความรู้สึกไง
ก็ยินดีครับยินดีปลื้มปิติมากเลยครับ
ครับผม
ครับเป็นบุญกุศลครับผม
เป็นบุญเลยเนาะ
ครับทุกๆคน
อ๋อทุกคนเลยนะครับนะ
ครับผม
สาธุด้วยนะครับ
ครับผม
นะอนุโมทนาสาธุด้วย อนุโมทนาสาธุครับเนาะ อันนี้เป็น อนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกท่านนะครับ ชาวจังหวัด ชุมพรนะครับเนี่ยอย่าเอาเงินถวายหลวงตานะครับ ครับสาธุ
ตั้งแบบนี้ได้ใช่ไหม
อ้าวใช่ได้ครับต้องวางแบบนี้นะครับผมเนาะอนุโมทนาสาธุครับผม คุณยายมีความรู้สึกยังไงครับ
ปลาบปลื้มใจมากค่ะ
ครับผม
เป็นบุญ ที่ได้เจอท่านนะ
เป็นบุญ ครับผม
ท่านมีบุญบารมีสูงมาก
ครับ
อยาก
เป็นบุญของชาวจังหวัดชุมพรเนาะเพ่ราะว่าบางจังหวัดเนี่ยท่านไม่ได้เดินผ่านเนี่ย
ของชาวชุมพรใช ต้อง
บางท่านเนี่ยผมเห็นขับรถมาจาก ปัตตานี แถวยะลาก็มี แล้วก็แถว สุราษฎร์เนี่ยเยอะมากเลยอนุโมทนาสาธุครับ
ค่ะใช่ค่ะ มากเลยค่ะเป็นบุญของชาวจังหวัดชุมพรนะคะ
ครับ ครับผม
ขอให้หลวงตาอายุมั่นขวัญยืนสาธุ
ครับสาธุครับสาธุครับอนุโมทนาสาธุครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการ ติดตามข่าวสารใหม่ๆนะครับช่องบ่าวถินถิ่นภูไทยนะครับสาธุอนุโมทนาสาธุครับญาติธรรมทุกท่านครับผม